สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นแมนซิตี้พบเรอัลมาดริด คู่ที่สองจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกพบอาร์เซนอล และคู่สุดท้ายจะเป็น เอฟ ซี ปอร์โต้พบวิกตอเรียกิมาไร ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างแมนซิตี้พบเรอัลมาดริด ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า แมนซิตี้แข่ง สามสิบสอง นัดชนะ ยี่สิบสอง เสมอ เจ็ด แพ้ สาม อยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ หก แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่ได้เปรียบที่ได้ลงเล่นในบ้าน จะใส่เสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่เป็นฝ่ายชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หก ต่ำ สี่ ต่อไปเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแมนซิตี้แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง สี่ นัด ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านแมนซิตี้แข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำ สอง ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ สาม และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนซิตี้จะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดจะมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านแมนซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บสามคน ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน ติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะ สามต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบอาร์เซนอล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า บาเยิร์นมิวนิกแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ สาม แพ้ หก อยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง สามสิบสอง นัดชนะ ยี่สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า อยู่อันดับที่สองของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนอาร์เซนอลที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีและสม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกที่เป็นฝ่ายชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ เสมอ หนึ่ง ต่ำ ห้า ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากบาเยิร์นมิวนิกแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสองครั้งแพ้สี่ โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสี่ต่ำสอง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสี่ และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากบาเยิร์นมิวนิกจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติผลการแข่งขัน สิบ นัดหลังสุดนั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอาร์เซนอลจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมีผู้เล่นบาดเจ็บห้าคน ติดโทษแบนหนึ่งคน ส่วนทางด้านอาร์เซนอลมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลบุกไปเอาชนะหนึ่งต่อสาม มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โต้พบวิกตอเรียกิมาไรก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เอฟ ซี ปอร์โต้แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ หก อยู่อันดับที่สามของตาราง ส่วนทางด้านวิกตอเรียกิมาไรแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ หก อยู่อันดับที่ห้าของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้าน เอฟ ซี ปอร์โต้ที่ได้เปรียบที่ได้ลงเล่นในบ้านจะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้าน เอฟ ซี ปอร์โต้ที่เป็นฝ่ายชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำ ห้า ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจาก เอฟ ซี ปอร์โต้แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านวิกตอเรียกิมาไรแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้าน เอฟ ซี ปอร์โต้แข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านวิกตอเรียกิมาไรแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล ห้า ครั้งแพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ สาม ผลสกอร์ที่คาด เอฟ ซี ปอร์โต้เปิดบ้านเอาชนะ สามต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย